จริงหรือไม่ ทำไมยิ่งดื่มกาแฟแล้วยิ่งง่วง แล้วมันเกิดเพราะอะไรล่ะคะ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ หลายคนนะคะจะมีคำถามเลยโอ้โหถ้าง่วงต้องรีบกินกาแฟ แต่หลายคนบอกว่ายิ่งกินกาแฟแล้วยิ่งง่วง ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ คนส่วนใหญ่บอกได้เลย จะรู้ดีว่าการดื่มกาแฟช่วยให้รู้สึกโอ้โหกระปรี้กระเปร่าสดชื่นค่ะ บรรเทาอาการง่วงเหงาหาวนอนได้ ทำให้หลายต่อหลายคนเสพติดการดื่มกาแฟเพื่อช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลียและง่วงนอน แต่บางคนก็บอกไม่จริงค่ะ การดื่มกาแฟไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย ดื่มเข้าไปแล้วก็ง่วงอยู่ดี บางคนแก้ด้วยการดื่มกาแฟที่เข้มขึ้น เพื่อหวังว่าอะไรคะ หวังว่าคาเฟอีนที่เข้มข้นจะช่วยดึงหนังตาที่หย่อนขึ้นมาได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม ดื่มไปยังไม่ทันถึงครึ่งแก้วก็หลับเลยค่ะ เอ๊ะ อาการที่ดื่มกาแฟแล้วง่วงนอนเนี่ยเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ แต่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะคะ ทั้งที่การดื่มกาแฟที่มีสารคาเฟอีนควรจะทำให้เราตาค้างถูกไหม ตาสว่างขึ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นจากอะไร คาเฟอีนที่เรารู้จัก หากพูดถึงคาเฟอีน ร้อยทั้งร้อยจะต้องนึกถึงกาแฟเป็นอย่างแรก ตามมาด้วยเครื่องดื่มประเภท ชา น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง คาเฟอีนที่เรารู้จักมีคุณสมบัติออกฤทธิ์ต้านสารที่ทำให้เกิดอาการง่วงนอนในสมอง ซึ่งก็คือสารแอดิโนซีน เป็นเหตุให้คนที่ดื่มกาแฟหรือรับคาเฟอีนเข้าสู่ร่างกายจึงไม่ง่วงและรู้สึกตื่นตัว เห็นไหมคะ เราได้รู้รายละเอียดของกาแฟกันแล้ว แล้วทำไมบางคนกินเข้าไปแล้วถึงได้ง่วงนอน เรามาฟังกันต่อค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพของแต่ละคนด้วย ตรวจเช็คสุขภาพประจำปีแล้วเรามาฟังกันเลยนะคะ ว่าเพราะเหตุผลอะไรค่ะ สารอะดีโนซีนเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่ง ที่สะสมขึ้นภายในเซลล์ประสาท เพราะปกติแล้ว สารอะดีโนซีนจะเกิดจากการใช้พลังงานของร่างกายอยู่แล้ว ยิ่งใช้พลังงานมากขึ้น ร่างกายก็อ่อนเพลีย ทำให้มีสารนี้สะสมในสมอง ก็จะทำให้เราง่วง ยิ่งระดับของอะดีโนซีนในระบบประสาทตื่นตัวในก้านสมองมากเท่าไหร่ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับระดับความง่วงนอนที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น การรับคาเฟอีนเข้าสู่ระบบประสาทจึงออกฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของอะดีโนซีนภายในสมอง กระตุ้นให้สมองและร่างกายตื่นตัว การดื่มกาแฟจะไปต้านการทำงานของอะดีโนซีนในสมอง ก็ต่อเมื่ออะดีโนซีนยังไม่จับตัวรับในสมอง ยังไม่จับตัวก็ไม่ง่วงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะดื่มกาแฟเพื่อให้ตื่นตัว ควรจะดื่มก่อนที่จะง่วง แต่ถ้าหากง่วงแล้วค่อยดื่ม พี่ปลาบอกเลย คุณสมบัติของคาเฟอีนอาจจะไม่ได้ช่วยให้ตื่นตัวมากนัก ต้องรอให้สมองจัดการกับสารแอดีโนซีนชุดนี้ไปก่อน คือเราไปนอนเราจะรู้สึกสดชื่นขึ้น การที่ร่างกายได้รับคาเฟอีนจะเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาทโดพามีน ซึ่งทำให้สมองเกิดการตื่นตัว นอกจากนี้พบว่าอาจจะมีการเพิ่มปริมาณของซีโรโทนิน ซึ่งมีผลต่ออารมณ์ด้วย ซึ่งจะทำให้รู้สึกพึงพอใจและก็มีความสุข พี่ปลาทำไงดีคะ ดื่มกาแฟยิ่งดื่มแล้วยิ่งง่วงนอนเรามาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลาเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ กาแฟกับความง่วงนอนเป็นอย่างไรนะคะ ดื่มกาแฟแล้วยิ่งง่วงนอน โดยปกติแล้ว กาแฟจะมีฤทธิ์กระตุ้นการตื่นตัวได้อยู่ประมาณ 15-30 นาที อีกไม่นานต่อจากนั้นคาเฟอีนก็จะถูกเผาผลาญไป จากนั้นร่างกายจะค่อยๆกลับไปง่วงหรือเพลียเหมือนเดิม นั่นทำให้เราต้องหากาแฟดื่มเข้าไปใหม่เพื่อปลุกภาวะการง่วงให้ตื่นตัว แต่ใครที่ดื่มกาแฟเป็นประจำร่างกายก็จะปรับตัวให้เคยชินกับปริมาณคาเฟอีนที่ได้รับ เมื่อชินร่างกายก็จะปล่อยสารอะดีโนซีนออกมาเพิ่มขึ้น คือเขาจะพยายามที่จะเอาชนะกันนะคะ เมื่อดื่มกาแฟนะคะ ในปริมาณเท่าเดิมจึงไม่หายง่วง แถมระยะเวลาที่ตื่นตัวก็สั้นลงเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่ง ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะดื้อคาเฟอีน กลับกลายเป็นว่ารับคาเฟอีนเข้าไปเพื่อให้หายง่วงกลับไม่ได้ผล กินแล้วก็ง่วงอยู่ดี หรืออีกนัยคาเฟอีนในกาแฟมีฤทธิ์ขัดขวางตัวรับสารอะดีโนซีนในสมอง เพื่อไม่ให้มันจับกัน แต่คาเฟอีนไม่ได้มีฤทธิ์หยุดการผลิตสารอะดีโนซีน แล้วก็ไม่ได้สร้างสารอะไรใหม่ขึ้นมา ขัดขวางตัวรับอะดีโนซีนเพิ่มขึ้นด้วย หมายความว่าเมื่อฤทธิ์คาเฟอีนหมดลง สมองก็มีการสะสมสารอะดีโนซีนที่ต้องการจับตัวกับตัวรับ จนนำไปสู่ความเหนื่อยล้าและก็อ่อนเพลียนะคะ นี่สำคัญค่ะ อันนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าเป็นการอธิบายง่ายๆว่ายิ่งเราติดกาแฟมากเท่าไหร่ การดื่มไปนานๆ เราจะรู้สึกว่ากาแฟปริมาณเท่าเดิม อาจจะไม่ทำให้เราตื่นตัวได้เหมือนเดิมนะคะ ฤทธิ์ของคาเฟอีนในกาแฟแก้วต่อแก้วจะลดลง กลายเป็นภาวะทนต่อคาเฟอีน และทำให้เราต้องการคาเฟอีนมากขึ้นไปอีก ยิ่งวันไหนพี่ปลาบอกเลยถ้าเรานอนน้อย เราเคยสังเกตอาการตัวเราไหมคะ เพลียหนักเข้าค่ะ วันนั้นทั้งวันจะรู้สึกง่วงมึน ทั้งที่ดื่มกาแฟไปแล้ว ถ้าเราเรียกว่าติดกาแฟดื่มกาแฟมากๆ ก็เราก็ต้องยิ่งเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องดูแลสุขภาพมากๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ แต่อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจให้พี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นยังมีปัจจัยประการที่ส่งผลให้ร่างกายของเราไม่ตอบสนองต่อคาเฟอีนได้ดีเท่าที่ควรเช่น คาเฟอีนมีฤทธิ์ตอบสนองต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด บางคนดื่มกาแฟแล้วใจสั่นหัวใจเต้นเร็ว ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียจากภาวะหัวใจที่เต้นเร็ว จะรู้สึกเหมือนง่วงนอน ทั้งๆที่จริงแล้วเราก็แค่เหนื่อยล้าจนอยากพัก หรือเกิดจากการติดหนี้จากการนอน จากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนดึกนอนน้อย นอนไม่เป็นเวลาหลับไม่สนิท หรือนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อวัน ติดต่อกันเป็นเวลานาน สารแอดิโนซีนที่มักเชิญชวนให้หลับ จึงเลื่อนเวลามาเร็วขึ้นและมีความแรงมากขึ้น ก็เป็นสาเหตุให้เกิดอาการง่วงนอนหลังดื่มกาแฟ หรือในข้อถัดมานะคะ กาแฟมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อน การดื่มกาแฟจะทำให้เราปวดปัสสาวะบ่อยกว่าปกติ จึงทำให้ร่างกายขาดน้ำ ไปรักษาความดันโลหิตและการไหลเวียนของเลือด การขาดน้ำอาจทำให้หัวใจเต้นเร็วและความดันโลหิตต่ำลง จนนำไปสู่ความรู้สึกเหนื่อยล้าเฉื่อยชา คาเฟอีนทำให้หลอดเลือดหดตัว ทำให้หลอดเลือดบางส่วนแคบลง สามารถรบกวนการไหลเวียนของเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย การเสียน้ำยังทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นด้วย น้ำตาลในกาแฟบางคนไม่ได้เสพติดคาเฟอีน แต่อาจเสพติดความหวานจากกาแฟ โดยเฉพาะคนที่เพิ่มน้ำเชื่อมหรือวิปครีม หรือใส่นู่นนี่นั่นนะคะ เวลาดื่มกาแฟเย็น โดยปกติร่างกายจะใช้พลังงานจากน้ำตาลได้เร็วกว่าคาเฟอีน หลังจากที่ร่างกายใช้น้ำตาลหมด เราก็จะรู้สึกเหมือนพลังงานต่ำลง หรือตามพลังงานลดลงนะคะ การดื่มกาแฟในช่วงสายของวันหรือหลังเที่ยงวัน ในบางคนอาจทำให้คุณภาพการนอนตอนคืนเนี่ยเรียกว่าแย่ลงค่ะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ มีอาการนอนไม่หลับ นอนไม่พอ เพราะคาเฟอีนไปทำให้สมองตื่น ทั้งๆที่ร่างกายอยากนอนหลับ ทำให้ช่วงเข้านอนจริงๆ เราควรจะหลับลึก บางคนจึงกินกาแฟแล้วนอนหลับไปได้ปกติ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะหลับอย่างมีประสิทธิภาพ ตื่นมาก็เลยเพลียอยู่ดี ไม่ใช่ทุกคนที่จะตอบสนองคาเฟอีนเหมือนกัน บางคนก็ง่วงตั้งแต่กาแฟยังไม่หมดแก้ว บางคนก็ง่วงหลังจากดื่มไปเพียงแก้วเดียว ในขณะที่อีกหลายคนก็สามารถดื่มได้หลายแก้วต่อวัน และไม่ได้รู้สึกว่ามีผลเสียต่อสุขภาพ วิธีแก้อาการง่วงหลังดื่มกาแฟทำได้โดยการลดการพึ่งกาแฟด้วยเหตุผลให้หายง่วงนอน จะช่วยให้ร่างกายปรับตัวได้โดยค่อยๆลดปริมาณการดื่มกาแฟลง จากวันละ2แก้วหรือวันละแก้ว ดื่มทุกวันมาเป็นดื่มวันเว้นวัน หรือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดื่ม ดื่มกาแฟตอนท้องว่าง ร่างกายก็จะดูดซึมคาเฟอีนได้ดีที่สุด หายง่วงที่สุด เราจึงจะมักจะดื่มกาแฟนะคะ ในช่วงที่แบบว่าหลังที่จะทานอาหารไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็แก้โดยการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ อีกอย่างหนึ่งพี่ปลาจะบอกนะคะว่า การที่เราจะลดภาวะง่วงนอนได้คือการพักผ่อนให้เต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะสำหรับใครที่ต้องนอนดึกหรืออดนอน การรับประทานกาแฟปริมาณมากเกินไปก็จะมีผลต่อร่างกาย เป็นกำลังใจทุกคนค่ะ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ